อืมสวัสดีทุกคนนะครับผม เรามาต่อกันดีกว่ากับ Fortnite รู้สึกว่าเกมนี้มัน <laughs> เริ่มทำผม จะบันเทิงขึ้นทุกวันทุกวันแล้ว สนุกดีจริงๆ เดี๋ยวรอบหน้าเราไปหาโหมดอื่นเล่นเพื่อผ่อนคลายกันบ้างดีกว่า แล้วก็เออหลังจากจบครั้งที่แล้วไปผมก็ ได้ไปฝึกมานิดหน่อยนะ ผมไปฝึกกับ Far Cry หกมา ส่วนเกมนี้ก็ไม่ได้แตะ <laughs> ไม่รู้จะพูดทำไม วนกลับมาแล้ว slow ลงนิดนึง slow ลงนิดนึงเสียง เสียงทำไมเสียงกูตกล่องวะ slow ลงมานิดนึง กระจกเหรอไม่ใช่ นี่มันเน็ตไม่ใช่กระจก มีอยู่สองฝั่งเลยนะ อ่า มีให้เลือกสรรตามใจชอบ เก็บมา อืม เอ่อ ลูกซองเหรอ ลูกซองสิบนัด อ้าวมามามา เผื่อจะเดือดเผื่อจะเดือด ดื่มน้ำเข้าไป ดื่มเข้าไป ดื่ม ดื่ม อะ อะไรของมันวะ อะไรของมึง อะไรคือการ วางเองแล้วติดเอง <laughs> อะไร อะไรคือการวางเองแล้วติดเองวะผมไม่เข้าใจ ลูกซองนี่ลูกซองแล้วเป็นลูกซองชักอะ เออมันต้องกระบอกนี้ เอา อันนี้ทิ้งไป แล้วเอานี้มาไว้ตรงนี้โอเค เนี่ย สิ่งที่ผมต้องการในเกมเนี้ย เราต้องหัดแบบ หัดคิวอะ หัดคิว ปุ๊บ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 ดูดิ ดู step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  ยิงเหี้ยอะไร ทำไม ทำไมมันดีดไปนู่นเลยวะ อะไร อะไร เอาเปล่า กูมีอีกลูกนะ กูมีเยอะ กูบอกเลยกูมีเยอะ กูมีเยอะ กู กูเฮ้ย คิดว่ากูสร้างไม่เป็นเหรอ คิดว่ากูสร้างไม่เป็นเหรอ คิดว่ากูสร้างไม่เป็นเหรอฮะ ลูกหมด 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 อ่าอ่า นี่มันหลุม นี่มันหลุมศพตัวเองชัดๆสร้างหลุมศพตัวเองทำไมเนี่ย อืม เก็บ เก็บเหล็ก เก็บเหล็ก เอาไว้ใช้ เอาไว้ใช้ เรา เราจะเน้นไว้ที่สร้างเหล็กแล้วกัน อืม อืม ไม่อยากได้ยา เพื่อนนายมี ทำไมมันโล่งๆก็ประตูบ้านตรงนี้ เฮ้ยยังไง โอ้โหตามหามาทั้งชีวิต กิน กิน หยิบขึ้นมา แล้วเออกินเข้าไปอีก อี เอ็ม พี คืออะไรอะระเบิดเหรอ อ๋อไม่ใช่ที่ฮิว เฮ้ยไม่ใช่นี่มันที่หายตัว เฮ้ย เฮ้ยมีเวลา reload อย่างนี้มัน มันเกิด มันเกิดมาเพื่อคู่กับอันนี้นี่ มันคือของที่เกิดมาเพื่อคู่กัน แน่นอนแน่แท้อย่างเงี้ยมันเกิดมาเพื่อคู่กันโดยเฉพาะ แต่เรา ยังไม่มีของฮิวเลยอะ ทำไมอาหารมันหายากจังวะ มัน drop ตามต้นไม้ไหมอาหารอะหรือว่า drop แต่ไม้ drop แต่ไม้ว่ะ ไม่มีแอปเปิลแอปเปิลร่วงมาบ้างเหรอ ไปข้างหน้าดีกว่านะข้างหน้าเหมือนจะมี เหมือนมีเหมือนจะมีอะไรอ่ะพอเราเจอคนรู้ใช่ไหมพอถึงจังหวะบวกปุ๊บเราจะ ทำเป็นสร้างกำแพงแล้วเราก็ แล้วเราก็กดหายตัว แล้วเราก็จะอ้อมไปข้างหลังใช้ สลิงอ้อมไปข้างหลัง แล้วก็เอาลูกซองกระหน่ำยิงเชี่ยโคตรเป็นแผนที่ สุดยอดกระตุกเหี้ยอะไรล่ะ พี เอส สี่ อย่าเพิ่งระเบิดไม่อยากเสียให้ใครเลยอ่ะไอเนี่ยไอที่หายตัวมันเท่อะ ผมเก็บเหล็กเพิ่ม เก็บเหล็กเพิ่มแล้วกันนะ มันจะไม่ระเบิดใส่หน้าผมใช่ไหม กูพูดยังไม่ทันอืมยังไม่ทันขาดคำเลยพูดยังไม่ทันขาดคำเลย มันเสียเลือดไหม เป็นไปตามที่คิดเป๊ะ เหมือนแบบที่ผมคิดไว้เลยเมื่อกี้เนี่ย โลกอะไรอ่ะ ยังจะมาติดไม้อีก อืมอืม เก็บเก็บเก็บ เก็บทุกอย่าง เอามันไม่มี damage เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว อู้หูเกือบไม่รอดเกือบไม่รอดดีนะมันกากดีนะมันกากกว่าเรา เก็บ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 ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่า อยู่ๆก็ได้หนึ่งคิว อยู่ๆก็ได้หนึ่งคิวไปเลยเขย่าเลย มันเดินไปพ่นไปเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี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  อืม เพิ่มเข้าไป ประหยัดเอาไว้ก่อน ประหยัดได้ประหยัดไว้ก่อน เก็บมา ข้างบนจะมีอะไรไหมเนี่ย แถวนี้แม่งกันดารที่มาผมไม่น่ามาลงเลย ปืนโง่ๆ เออ ปืนกลแล้วกัน แล้วก็เออ เก็บระเบิดมันด้วย โอเค จากนั้นเออ เขย่าซะหน่อย แล้วอืม ผมยังไม่เจอใครเลยสายตานี้จะได้อยู่ยาวๆอ่ะ อืม ไหนวะ มองไม่เห็น ข้างหน้าเหรอ หรือข้างหลัง ข้างหลัง ไม่ใช่ข้างหน้า เราวางกั้นไว้ก่อน วางกั้นไว้ก่อน วางกั้นไว้ก่อน วางไม้กั้นอีกทีนึง วางไม้กั้นอีกทีนึง เออ สเต็ปดี สเต็ปดีแม่งมีบันได กูมีระเบิดนะ กูมีบันได กูมีระเบิด กูมีระเบิด กูมีระเบิดนะ มันเล่นยากจังวะ เข้าไปประตูบ้านนี้วะ หล่อเชี่ย หลอกหลอกหลอกไอ้เหี้ยโคตรมั่วไอ้เหี้ยเป็นโคตรมั่วเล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 ย เป็นโคตรมั่วเลยผมอยู่โอ้โหอยู่ตรงไหนของโลกวะ เหี้ย เหี้ยปืน ไม่ไม่รู้ไม่นั่งไม่นั่ง โจโฉโยยิงฉือกูไปแหละจังหวะนี้ เก็บระเบิดมาอีกเก็บระเบิดมาเก็บระเบิดมาเออ เก็บระเบิดมา ค่อยพอ ค่อยพอสู้ได้หรือเปล่า ค่อยพอสู้ได้หรือเปล่าขอถอยออกไปก่อน <laughs> มึงจะลงกันเยอะทำหาอะไร ให้กูได้เล่นมั่ง เออเรา <laughs> ผมขอถอยออกมาไกลๆก่อน ขอถอยออกมาตั้งหลักก่อนนะ เออ ทิ้งเงินพกมาโอเค เปิดโอเค กระสุนอีกแล้วว่า ไม่อยากได้เกาะอ่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โห อย่าอย่านั่งอย่านั่ง อย่านั่งอย่านั่งอย่านั่งไอ้เชี่ยแม่งมั่วชิบหาย อย่านั่ง มาดิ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  มาดิมาดิไปดิรอเหี้ย บนหัวบนหัวบนหัวเลยบนหัวเลยบนหัวเลย ฮึบ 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 ไอสองไอไอสองตัวเมื่อกี้นี้แน่ๆที่มันลงทับที่กัน มั่นใจ คิดเอาไว้ว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆ อยู่ข้างในเหรอ โอ้ย มันมาจากไหนวะทำไมผมไม่เห็นมันวะเมื่อกี้เนี่ย สี่สิบแปดนี่ห้องนึงมีกี่คนเนี่ย อะไรวะ Return to lobby เลยผมเห็นแมตช์หนึ่งแถมแถม แถมให้แมตช์หนึ่งสไปดี้ อัพเฮียอะไรสักอย่างหนึ่งไปคลายเครียดกันแบบนึงว่าจะให้เป็นคลิปหน้า เอาเป็นคลิปนี้เลยแล้วกัน สงสัยจะไม่มีอะไรแถมแถมนี่แถม อ้าว เป็นงั้น <laughs> เป็นงั้นไปกู ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วก็อย่าหมกอยู่แต่หน้าจอมากเกินไป ออกไปหาชมนกชมไม้ บริหารร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยนะครับ อ่าไอ้เหี้ยแม่งมาพอดี <laughs> กูกำลังจะปิดหนีเลย <laughs> กูกำลังจะปิดหนีเลยว่ะ ให้ห้านาที กูให้มึงห้านาทีมาโอ้ยคีย์บอร์ดนั้นถ้าเล่นมา controller นั้น เทพกว่านี้อีกจะบอกให้ ไม่ต้องเก็บเก็บเหรียญทั้งนั้นแหละ แค่โหนกูก็ไปลำบากแล้ว ถึงไหม เชี่ย เกือบไปแล้ว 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 โอเค โอเค โหนไป เออ โหนไป ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ เราต้องกลับไปเริ่มใหม่ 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 ฟืบ ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องขึ้น <laughs> ต้องขึ้นข้างบน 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 แม่งลงข้างล่างไม่ได้ เออ นั่นแหละ ฟู ฟู โอ้เท อย่าเล่นท่าเยอะขอร้อง เห็นใจกูหน่อย โอเคเราแวะพัก แวะ แวะ reload ตรงนี้แป๊บนึง อ่า มัน reload พอดี รอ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  ดูเวลา ดูเวลาที่ ดูเวลาที่กลางจอดิ กูเล่นไปสิบหกนาทีแล้วเนี่ย แม่งเท่ากับแมตช์ไอ้ Battle Royale สองแมตช์แล้วเนี่ย อืม ทุกความเสี่ยง มันน่าลุ้นเสมอ ถ้ามันจะทำให้เราไวขึ้น ถ้ามันจะทำให้เราไวขึ้น ถ้ามันจะทำให้เรา ไวขึ้น กลับมาสวิงใหม่ กูกลับมาสวิงใหม่ อืม อืม มันจะทำให้เราไวขึ้น มันจะทำให้เราไวขึ้น ลงไปเลยลูกพ่อ อืม เชี่ย อืม อ่ะ ออกมาดูไม่ได้ อ่ะ โอ้โหจบเลย คุยไม่ถึง